หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอ้ยนิ้ว <laughs> เฮ็ดมันยังแมงวันยังคือลายแท้นี่
บ่แม่นแมงวัน
ไปสองคืน
ใส่เกือบธรรมดาเอาไป
เริ่มเม็ด
อ๋อครูนี่ได้อีนี่นะ
กูสี่สิบ
ครูสี่สิบ ต่อเพิ่นน่ะบ่ เอาพี่น้องเนาะเปิดหน้ากล้องมากะ ป้าปอกปอกปอกอยู่นี่เนาะ ป้าพันมันสับปะหลังพี่น้องเอ๋ยเนาะทางน้องใส่บุญเฮา เอามื้อนี้กะพี่น้องเนาะบ่เสียง อ่าแวะวนเวียนมาเยี่ยมมายามทางอีหล่าน้องบุญคือเก่าเนาะหลังจากวันนั้นก็ได้มอบเงินจำนวนหนึงเนาะทางแม่ใจดี อ่ามอบให้ทางบ่เสียงมาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ๋ย อ่ามาให้ทางน้องเพิ่นไปซื้อ อ่าชูอยู่สู่กินในช่วงอ่า เหตุงานประจำปีเนี่ยเนาะวัดพระธาตุอิงห้างเฮาพี่น้องเอ๋ยเนาะทักทายสบายดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเข้ามารับมาชมเป็นกำลังใจทางโมเสียงตลอดมาพี่น้องเนาะ ไปมานี่มาเบิ่งน้ำกันเนาะ ทางน้องสายบุญ โอ้นี่ใดเด้นี่เนาะให้ซอยอยู่บ่
ให้ซอย
ฮะ
พ่อแม่มาซอยเฮาผักมันน่ะ
ให้ซอยอยู่ โอ้ ให้วันเท่าไรนี่ ฮะเจ้าสิจ้างข่อยวันเท่าไรนี่
บ่มีเงินให้
มีเงินให้บ่บ่ได้ได้จ้างต้องมีวันได้ ว้าผู้ ปกปกอยู่อ่ะทางประตูก่อนเนาะ โอ้สบายดีเด้อทางประตูนำเด้อ โอ้ยเอาพันแบบนี้เด้อไอ้นี่ โอ้ยข่อยเสียวมือเจ้าเด้อนี่ อืม มันพันออกมาบัดเบิ่งคือบ่แม่นมันซ้ำบัดนี้เนาะ มันคือขาวไปแบบนี้อันนี้ เออเฮ็ดแต่จักโมงล่ะนี่
แต่เช้า
เฮ็ดแต่เช้า อืมพอจังว่าเนาะสุพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าหน้าแพรแล้ว เฮ็ดเวียกแต่เช้าบ่ได้เปื้อนแน่นี่เนาะ อืม คือบ่เอาเครื่องบดเอาโลด ฮะ
มันมันน้อย
โอ้ยเครื่องบดเอาแล้วแหละมันจังแล้วไว คือสีเข้านี่ ตุ่มตุ่มตุ่มต่ำแล้วแหละ <laughs>
ลายกัน
ระวังมือเด้อหาเด้อ โอ้ยเนาะ หมดแล้วนี่ อ้าว มันแนวใดนี่สิซอยนี่ ฮะ วันละห้าร้อยจ้างอยู่บ่
เรามีเงิน
หืม
เรามีเงิน
เอ้าให้ซอยซื่อบ่ บ่ได้แล้วซอยซื่อต้องมีแนวเลี้ยงแนวหยังและละวานก็ได้ ละวานคือเพิ่นเกี่ยวข้าวนี่ อืม หัวใหญ่แท้นี่เนาะ โอ้ตัวนี้เบิ่งนี่คักแท้นี่มาโจมเบิ่งให้หาล่ะตัวนี้ โอ้ย เอ็ด อ๋อหัวเดียวอันนี้เนาะ โอ้ย อยู่ได้มันหัวงามแท้นี่บ่ ได้พันมาแต่ใช้นี่ ฮะพันนี่เอามาแต่ใช้นี่พันมันนี่
ฮะ
ซื้อมาไทย
ถือมาแต่ไทย
มันนี่ได้
เลย
อ๋อ
พันไทย
อันสิว่ากับพันอันเอามาแต่ไทยพุ่นนี่นะ
เลย พุ่นน้ำประตูหัวใหญ่
โอ้เนาะ เอาโอเคละ มีดกันเนาะเข้าอยู่บ่นี่
พันซื้อเอาก็ได้บ่ทากก็ได้พันซื้อ
พันตุงเอาบ่
นี่พันตรงกันนะ
อืมใช้เบิ่งหาลองมึงดู เห็ดปัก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 ลบไปยัง ฮะ
ยันมือขาด
เห็ดซับคือหมึกแตงนี่แหละ อืม <laughs> อู้เนาะ อืมเบิดแล้วบ่มองอันมองไปคอดมันนะบัดนี้
ยัง
ยังอยู่บ่
ยังอยู่นะยังไปขด
เออ ยังหลายเติบอยู่บ่ล่ะ
ยัง หลายเติม
อืม
ทั้งลุมพี่เอาไปแล้วเหลือแต่ทั้งทึ่ง
เหลือแต่เทิงเทิงพุ่นบัดนี้
เลย
เออเอ็ด ปัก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 ลบไปยัง เอ้า
โอ้ยว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอ้ยนิ้ว เออเอาโอเคได้ฮะเนาะใช้เอาไปตากใช้บัดนี้นะ
อยู่แต่เอ็ด
เออ ใช่เอาไปตากเบิ่งอยู่หาคืออยู่บ่ เอาใช้ยังไปนะนะ อืม อันนี้ก็เอาตากคือกันได้สังกะสีนี่บ่
อืม
เอาใช่ใช่ใช่ อื
เนี่ยมันเต็ม
ม
พัน
ฮะ
ไปตากน้ำเนาะพันแล้วก็ไปตากน้ำ โอ้คักโต๊ะ
พันจะอยู่ในพี่ ยังมันบ่เหียจัง
อืมนี่มันพงมาเลยนะ
พันเข้าไปเลยนิดนึง
อืม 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 เอาเอาคู่แม่น้ำประตูนะเอาไปตากเบิ่งอยู่ฮะ อืมเนาะ กินนี่เบื่อบ่นี่ล่ะ
บ่
ฮะ
บ่ได้ฉีดยา
บ่ได้ฉีดยา
โดย
บ่ได้เบื่อบ่
ของป้าบ่ได้ฉีด
กินได้บ่นี่
ได้
ยำได้ด้วยบ่ อืม กิน เห็ดกอแจ้วเนาะจ้ำมันแซ่บได้นี่ อืม อืม อืมแป้งล้วนๆเลยนี่เนาะ มาแป้งยำเข้าไปแล้วเพราะมันมีรสชาติ อืม อืม เอาปวดเข้าไป ใครดอกเบิดหน้าหนาวเลย อาบน้ำอยู่บ่มื้อนี้นะ
อาบ
ฮะ
แต่ยังไม่ได้อาบ
ยังอยู่บ่
ยัง
เฮ็ด มันยังแมงวันยังคือหลายแท้นี่
บ่แม่นแมงวัน ไม่มันมาแป้งไปทาง
ฮะ ผมเห็นแมงวันบ่
บ่
เอ้า มิ่มบ่
โดย มันมาเอาแป้งไปเฮ็ดหัง
อืม ตกใจบ่เด้อแมงวันมาตอมมันข่อยก็ยอมคือกันแหละ แสดงว่ามันเจ้านี่บ่ดีปานใดนี่ มาแมงวันมาตอมนี่
บ่มีน้ำแมงวันนะ
แม่นบ่เบิ่งอยู่ฮะ มิมไม่โดเนาะ
เออ
นี่มันสิตอดได้น่ะ
เมื่อกี้แรกตอน เก็บมันไว้ประตูย่านมันตอด
อันนี้บ่
เลยเฮาเราสวยตักเฉย
เออ
หาก็ได้หาสอบ
หากได้หาสอบ
โดย
อืมปะบาทนี่พวก
เก็บเมื่อวาน
เมื่อวานนี่เก็บ
เก็บ
มื้อนี้พันมื้อนี้นะ
ตอนแรงเมื่อวานนี่ก็ เกินไปขุดมัน กับประตู
อืม
พอดีบอรี่มา
เล็บคักแท้
ที่ได้มัน
<laughs> จังหน่อยเขาเอาเครื่องเอ็กซเรย์มาเบิ่งว่าบ่ผ่านนะ <laughs> อืม เอาเนาะเป็นนี่ได้ ได้เงินมื้อนั้นน่ะไปซื้อหยังบัดนี้
จะเกิบ
ซื้อเกิบ
เลย จะได้เกิบโรงเรียน
ใช้เกิบมาเบิ่งอยู่ฮะ เออใครอยู่ใช่แบบนี้เนาะ เกิดไปโรงเรียนว่าซั่น เออ คักแล้วบาดนี้เนาะ อืม อืม กับข้าวกับน้ำเนาะ เออเอารถใดเอารถใด
<laughs>
อืมใช้เบิ่งหาเกิบงามนะ ว้ายบ่แม่นเกิบไปโรงเรียนนี่
ไปสองคืน
ใช่เกือบธรรมดาเอาไป
เริ่มแม่
อ๋อครูนี่ได้อีนี่นะ
ครูสี่สิบ
ครูสี่สิบ ต่อเพิ่นน่ะบ่นี่นะ
ครูใหญ่ห้าสิบ
พอดีบ่
พอดี
ให้ลองเบิ่งนะ โอ้สีงามเนาะเจ้าก็เลือกสีเนาะ สุดลายนี่มีแต่สีชมพูเนาะเจ้านี่ ใช้ใช้มืออีกฮะปู
สีเขียวก็มี
ตีนกระดำแท้นี่
<laughs> โอ้ย
โอ้มีฮอตโบนี่เนาะ คักอยู่เนาะนี่ ป้าดูระวังอัน ลูกน้องเจ้า
เลือกเอาเอง
คาบเด้อนี่มาน้อยนี่มันกัดเด้อนี่มันเห็นงามนี่ มีอยู่บ่
มีอยู่หมาน้อย
อ่า
ตอนเขานอนอยู่หลุมเขานอนเผาถ่าน เขานอนอยู่นี้
ได้ได้ได้แต่เกิบนี่บ่
เผาถ่าน อย่างอื่นก็ได้
มีอย่างแน่อย่างอื่นนะ
เรื่องเฮือนหมด
ฮะ
เรื่องเฮือนหมด
มีอย่างแน่ล่ะ
ขนม
เออ ชื่อแล้วบ่ยำบ่อยากกินยำ
ชื่อแล้ว
เรียบร้อยเนาะ
ไปสองคืนกับ เที่ยวเอาไวๆ
<laughs>
ไปจักมาเกี้ยไปจักงามไปจัก
อื
ลูกชีพ
ม
ไปเมื่อคืนตะวิดก็สองแสนคน
เออเอาเนาะได้เกือบได้ไว้ใช้ไปโรงงานโรงเรียนดีแล้วบัดนี้
เมื่อวานนี่กะ ผู้ตู้แล้วสัตว์หมักบุ้งสัตว์ได้ น้ำแดงขวดเดียว
อืมเจ้าได้ใช้ไรอยู่บ่
บ่ ผู้ตู้ให้ผู้ตู้ซัดให้
อืม ชัดบ่ได้ชัดหมกปุ้งเนาะเจ้าเนาะ
อือฮึ
<laughs>
ตอนที่หนึ่งอาซัดค่อยๆ ตอนที่สองถึกตอนที่สาม แมทชะม้อย
เม็ดชะม้อย
ถึกไหม
ถึกไหมเฮ้ยรับตายิงรถสิ
<laughs>
<laughs> รับตายิงรถยังถึกเปิดตาบ่เห็น <laughs> เอาเนาะผู้ใดทางไม่ตู้กินข้าวอยู่ ไปหากินข้าวกินน้ำ
กินแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
กินแล้วบ่
โดย
ได้ยังกิน
กินกับลาบซีน
อื
กินกับลาบซีน
ม ลาบซีน
โดยพอดีว่าเมื่อคืน
โอ้เบิดแล้วบ่
เบิดแหละ
ห่วยท่านได้กินข้าวเช้าได้บ่เชียงนี่กะ อ้าวเนาะเบิดเด็ดร้อยเนาะ
เบิดแล้ว
เออ อ้าวเนาะอันทาง เอฟ ซี บ่ได้มาหาบ่ล่ะมัน
บ่ เรามาสองเทื่อ ตอนที่หนึ่งเราก็เอากระตุ้นมาให้ ตอนที่สองเพิ่นก็เอาปึ้มกับสอมาให้
อืมอัน เอฟ ซี อยู่ทางเวียงจันทน์เด้ฮะ เพิ่นมาอีกอยู่บ่
บ่
อืมเพิ่นเมื่อ
เพิ่นมาสองเทื่อ
เมื่อน่ะบ่
เพิ่น ไปแต่เพิ่นเมื่อแต่เฮิง
เมื่อแต่เฮิงแล้ว
เลยเพิ่นมาหาเราแต่เฮิงแหละ
อื ม อ๋อ โอ้เนาะอ่าทางประตูนี่ก็เนาะ สุดยอดเลย เอาสามารถเอาอันน้ำเพิ่มพลังให้ทั้งประตูก่อนเพราะเพิ่น มีกำลังพันมัน เอากระทิ้งแรงก่อน โอ้มันนี่ลายเลยพี่น้องเอ้ยว่าอยู่อยู่ใส่ช่วงนี้กะ
มันป้า
อืม
ตัวมันเฮาเข้าไปเก็บเอาตัวมวยนักมันก็
บ่
เฮาก็สั่นไว้
อืม โอเค เอาเอาขนมเนี่ยมาฝากเจ้าเด้อมื้อนี้เอากับนมน้ำละหากินนมก่อนมันยังเย็นอยู่
เด้อขอบใจเด้อ
เขย่าอยู่ฮะ เขย่าแล้วก็เอา จังกินเด้อ
ยังบ่อยาก
เอากินตอนเย็นได้จังแซ่บ
ยังบ่อยาก
เอา ว่าแท้เนาะ อืมอ่ะอันนี้ไปให้ทางประตูเจ้า
เด้อขอบใจเด้อ
ไปย่างไปพุ่นละบาดนี้มาพี่ก่อน เออ อืมอ่ะ ใช้ให้แล้วบ่
มาแล้ว
บอกแล้วว่านี่ได้
ฮะ
บอกประตูว่านี่ได้เอาน้ำให้ <laughs>
อากาเย็นหายเลย
ยื่นให้เรากินอยู่บ่
กินเลยใครกิน
เออ โอ้ถามแล้วเบิ่งอยู่หาแซ่บอยู่บ่
พอแซ่บวะ
<laughs> เอาเนาะ ไปไปนี่พูดละไปหาทางแม่ตู้เจ้าพูดแหละ ว้าเนาะอันนี้ทางอ่าเอื้อยอันนี้เนาะ
โดย
สบายดีเด้อเนาะพักผ่อนเนาะ
โดย
อืม อันนี้ได้มันเจ้าสวนนี่บ่
โดย
ของเจ้านี่สู่ทางน้องเตี้ยบ่ได้เนาะทางน้องสายบุญบ่ได้
<laughs>
อ่ามันน้องสายบุญนี่งามแฮง
แม่น
ไม่ได้หัวบ่กี่ใหญ่
ของเราบ่มีหัว
<laughs> เออ ของเราบ่มีหัว <laughs> โอ้ยว่าอะไรก็ยังยืงเนาะ เข้าเจะคองเบิด <laughs> เออเอากับต้มขนมแล้วก็
เจเด้อ
อ่ายังมังมี่บ่นี่น่ะ
เลย
มักขนุนเนาะ ที่ว่ากับพี่น้องฝั่งไทยนะ เอาเอาแว่งกันกินละ
เลย
ใช้น้องเตือได้ไปทางไหนล่ะ
เป็นอยู่ทุ่ง
อืมเอาก็ต้มขนมมันได้แบ่งกันเด้อ
โดย
ว้าว ผู้ทางนี้กันเนาะ
โอ้ย
อ่าสมพัก
แมงวันนี่ <laughs>
ต้มผักบอลี่เอามาให้เมื่อคืน
นี่บ่
โดย
พอลี่เพิ่นแบ่งมาให้ จักเพิ่นชื่อโน่ชื่อใดแล้วเพิ่นแบ่มาหา
อ๋อ
เพิ่นว่าว่าสิพาครอบครัวไปเล่นบุญเฮาก็เห็นอยู่เพิ่น ย่างตามหลัง
เห็นอยู่บ่
โดย
อืม
แม่ตู้หั้นแหละเห็นเฮาบ่เห็นแม่ตู้บอก
<laughs> ไปบ่มื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายได้มื้อนี้นะ
จากนำแม่ตู้
อืมพังเบิ่งติ
เงินเบิดแหละ
เงินเบิดอีกเลย
เก็บไปได้บ่
เบิดแล้ว
โอ้ยได้เงินหลายไปเบิดเนาะ
เหลือเงินเหลือเหลือเงินสามแสนไว้ไปโรงเรียน
อืม เอาใครดอกไปไปกับเที่ยวก็ยังว่าได้เกือบได้หยังอยู่
โดย
โดย
อืมพอได้
กินยำเพิ่นแล้วอยากกินยำ
อืม <laughs> กินแม่เข้า
ตอนแรกตอนแรกอยากกินข้าวผัด พอมาฮอดร้านมาเลยอยากกิน
เปลี่ยนใจ
เลย
บ่อยากช้ำบัดนี้
<laughs> อยากกินยำ
อืม อืมเนาะ
ต้องเสียกินก้อนแล้วครับ
อ่า อืม
มันกินก้อนแม่ตู้อีก กินกับชิ้นแห้งบารี่เอามาให้
อืม
เอาสมภาพมาให้แม่ตู้
ปี อันใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะอันแม่บ่ได้มาหาบ่
บ่บ่ได้มาเลย
ยังว่ามามามาเยี่ยมบ้านเนาะ
ไม่น่าใช่ก่อน บ่
บ่ได้
บ่ได้
ได้มา
มาบ่
มา เราบ่ได้มา
อืมเนาะ โทรดิ้นนำอยู่บ่แม่กะ เอาล่ะ
โอ้
โทร
โทรคุยอยู่ดอกเนาะ
โดยอุ้มเธอก็ไปโทร
อืม มาก็พุ่นละจนลูกสาวจนใหญ่พุ่นละบัดนี้เนาะ
เฮาไปบุญย่างไปย่างมาไม่ตัวว่าหันได้เบา
ว้า
เบาพอมีกับ
<laughs>
บ่เท่
อืม
ตอนที่แรกตอนที่เมื่อบัดนี้ เห็นบอลี
มีแต่แมงวันหลายๆ
อืม
แต่ก็โผล่มา
กินข้าวกับแมงวันเนาะคันสิเว้าก็
กินข้าวกับแมงวันแล้วมันมีอาหารแบบซี้ยังได้แต่ก็โผล่มา
เนาะ
ดับแต่เมื่อคืนนี่
อืม
บาลีซื้อมาให้แต่ก็กินไปเบิดแบ่งเอา
อืม โดยเอ้ามื้อนี้มีไผแหน่มาหาน้องล่ะ
ยัง
ยังบ่
โดย
อืมแสดงว่าบ่เสียงนี่มาก่อนเด้นี่เนาะ
โดย
มื้อสุดท้ายเนาะในเที่ยวงานนี่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่าความอืม
ตอนที่แรกก็บ่บุญบ้านป่ามาหา
บ่
บ่บุญบ้านป่าแหละเราก็ซื้อหน่อไม้ซอย ตอนที่สองก็ เฮาขายหมูตอนที่สามเราก็เข้ามาฮอดเรือน
อืม อืมโอ้ยแต่พุ่นน่ะหลายเดือนแล้วนั่นน่ะ
แต่ แต่แต่ทีแรก
โดย แต่โดนแหละ
เออ
แต่ตะบิดพุ่น
อืมแต่ปีกายนี่นั่นน่ะ
แหม
โดย
<laughs> อืม
ตอนที่สี่ก็เจ้าเห็นเฮา
อืม
ขายหน่อไม้กับน้าสาว
จำได้เจ้าก็เนาะ อ๋อ
จำได้เหรอ
อืม
แต่ในครูก็ยังว่าน้องเตี้ยนี่ ใจป้องแล้วว่า คนบ่ส่งแล้วว่าว่าเฮียนปั๊บปั๊บปั๊บแล้วว่าเป็นแล้ว
ตั้งใจเรียนแน่น่ะยังคักแหล้วเนาะคนสมองดีแน่
แม่น
เออ
ทางเบิ่งแหน่บิดบุญนี่เพิ่นว่าให้เฮียนอันนั้นได้เพิ่มเด้ภาษาอังกฤษ
น้องเป๊ะน่ะอ่านได้แต่เขียนบ่ได้
เพิ่นเอาเบอร์ให้เด้เด้
อื
ลุงเพิ่นว่าเพิ่นสิคุยเอง
ม เรียนพิเศษบ่
แม่น
อืมเอาจะจัดไปเนาะเออมียักษ์ตกใช่นะ
อิหยัง
เอ้ย
บง <laughs>
โอ้ถอดเจ็บได้นี่ อืม บ่ย่านซับบาดนี้เนาะ ปุรถ <laughs> โอ้
บ่งอยู่กกนี่หลาย
เอาซะเนาะบ่เสียงกลับก็เด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
ขอบใจบ่าวขอบใจบ่าวโอนเพิ่น
อืม
เพิ่นชื่อหยังมาให้
ชื่อหมักมี่กับขนม
<laughs>
อืมขอบใจเพิ่น
นุ่ม ขอบคุณขอบคุณเด้อบ่าวเชียงที่ซื้อนมและขนมหมักมี่ให้หลานให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพเข้มแข็งให้อยู่มั่นคนยืนให้ร่ำให้รวยสาธุ
อืมเอาโอเคเด้อเด้อ <laughs> อืม ไปเนาะบัดนี้พากันอันอาบน้ำอาบใน
โดย
โดย <laughs>
อ้า เฮ็ดมันต่อเนาะซอยเนาะ
โดย
โพด
ขวดมันแต่
อืม
บ้านนี่ บอลี่เพิ่นไปดึงเบิ่งว่าคักมันนี่เพิ่นน่ะคักอลีมันนี่ป้อเพิ่นน่ะ เพิ่นกับเมียเพิ่นเข้าไปเด้เพิ่นดึง
<laughs>
เฮาดึงขี่จนสิอยากแตกก็ยังบ่ได้ลำใหญ่ๆ
ลองเบิ่ง เอาหัวมันเด้มันขึ้นลายหั้นนะ
อืม มันอันนี้เนาะ
แม่มันเพิ่งขึ้นเลยน่ะ
อืม
มันสามสิบเงา ได้ส่ำนั้นแล้ว
นั่นดิเหงามันดึงแขนไอ้ดึง
ดึงได้บ่เจ้า
เอ้าหัวมันหลายมันดึงขึ้นบ่ได้
<laughs>
มันน้อยกับหัวมันหลายมันเด้
ป้า ป้าเลยแต่
ถือว่าพันธุ์ดีพันธุ์งามนะถึงสิเว้ากันเนาะ
แล้วตาที่ตนเพิ่นดึงซอย
แม่นแช่ซื่อๆแต่บ่ได้ฉีดของลูกนี่บัดฉีดยาอันนั้นบ่ได้ฉีดแต่ว่าแช่ยานั่น
เลยสิได้
อื
นี่
ม
ยาไบโพหั่นเด้
อืมๆ
แล้วก็ยา
ได้พันธุ์ดีแน่มันก็ได้งามแน่เนาะ
แม่น
ของป้าเบิดนี่จักสิ
อืม
ได้หลายหรือบ่ลำมัน
ซื้อมาแต่บ้านโคงแต่แรกซื้อแสนหนึ่ง
อื
พอได้หาลำ
ม
มันตายจนเบิดยังเป็นที่ใด
ตามพันธุ์นะอันนี้เนาะ
แม่น
แม่ตู้บ้านโคกก็อยากได้
พันธุ์บ่ดีก็อยู่
ทางบ้านเพิ่นก็หารับมันอยู่เซลอยู่ว่า
แม่นหั้นแหละ
หาซื้อให้แน่ว่ะ
อืม
ทางบ้านนี่แหละว่ะจะไปซื้อ
แม่ตู้ว่าเพิ่นสิมามื้อนี้เฮาก็
น้ำทางโค้งอะแหละ
เก็บมันไว้ท่าเก็บลำมันไว้ท่าเลย
เขามัดขาย
อืมแม่ตู้อยู่บ้านโคกเพิ่นสิมาหามื้อนี้บ่
โดย
เออก็ได้เก็บมัน อันนี้เอาไว้ว่าสิให้เพิ่นมาปลูกเนาะ
โดย โดยเพิ่นอยากได้
อืม
ยังพอตู้ทันได้กิน
<laughs>
เก็บกินให้ประตูก่อน
อืม ไปซะเนาะสบายดีจังล่ะ
สบายดี
อืมไปบ่เสียงขอไม้แหน่
อืม
อืมไปกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ไปก่อนบัดนี้
ดี
อืมเนาะไก่ก็มีแต่ตัวงามๆเนาะ
เดือเท่านี้แหละ
เออ
เดือจะพอนยังกินมัน
<laughs> เออมาเด้ทางนี้เนาะ บ่แม่นเด้อบ่แม่นลุงเฮิมเด้อ
โอ้ยนั่นแหละ เออนั่นแหละเฮิมเฮิมนั่น
เออบ่แม่นลุงเฮิมเด้อ
มันแม่นบ่ลูก แม่นบ่เฮิม
พุ่นเลยเอาขนมนำทางเอื้อยพุ่นเด้อ
เลย
<laughs>
เอาเสียงตัวนี้ลูกเอ้ย จื้อได้แต่ผู้เดียว
ถือได้แต่ผู้เดียวเนาะ อืมๆไปซะกลับก่อนเด้อ อืม ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตถามไทยเบิ่งทางน้องสายบุญเนาะ อ่าทั้งมากันนี่แหละพี่น้องเอ้ยซอยทั้งพ่อตู้แม่ตู้เนาะถือว่าเป็น อ่าเด็กน้อยที่ทางครอบครัวพึ่งพาได้พี่น้องเอ้ยแต่ใดแต่ใดมาเนาะเฮาฮู้ติดตามอัปเดตเบิ่งแต่ อ่าแต่ละคลิปแต่ละช็อตพี่น้องเอ้ยสำหรับทางน้องสายบุญเนาะ อ่าที่มื้อนั้นก็บ่เสียงได้มอบเงินให้ทางแม่ใจดีอ่าให้มาเสียงมาเป็นสะพานบุญให้กับมื้อนี้เพิ่นได้ซื้อเกิบซื้ออันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาไว้ให้ตุใส่ไปโรงร่ำโรงเรียนว่าซั่นเนาะ อ่ะก็ถือว่าอ่าได้เห็นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นก็บ่ได้ไปซื้อ อ่าเล่นเบิดเลยก็ยัง อ่ามองจุดที่ตัวเองอยากได้อยู่นะพี่น้องเนาะ อืมเอาเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจทางน้องสายบุญเฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะบ่เชียงลาพี่ลาน้องไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ขอบบุญขอบคุณ อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะเข้ามาฮับมาชมเป็นกำลังใจทางบ่เชียงตลอดมาพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้บ่เชียงลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนสบายดี